ดิฉันนางสาวณิชมล พลเยี่ยม เป็นหลานของผู้วายชนม์ค่ะ
ณ ตรงนี้คือที่สุดของชีวิต สุดจะคิด ฉุดรั้ง ยับยั้งไหว เกิดเจ็บไข้ แก่ตาย วายดับไป สิ่งใดๆ ในโลกล้วนอนิจจัง รู้อยู่ว่าสักวันแม่ต้องจาก ใจไม่อยากคิดถึงตะลึงนั่ง นอนแล้วคิดชีวิตล้วนอนิจจัง ไม่จีรังยั่งยืนฝืนอาลัย แม่มีใจแน่นหนักดั่งหินผา แม้กายาสุดทนพ้นวิสัย แม่สู้ทนไม่บ่นพร่ำลำบากไป แม่กลั้นใจจนกายทรุดสุดทรมาน แล้ววันนี้วันที่ใครไม่อยากพบ ก็ประสบถึงจังหวะละสังขาร วันเวลากลายเป็นอดีตกาล ว่าวันวานเรามีแม่แต่ก่อนมา แต่วันนี้โลกทั้งใบไม่ใสสด เมฆบังบดฟ้าหม่นบนสังขา ชีวิตลูกขาดที่พึ่งซึ่งกายา เป็นเหมือนว่าโลกลับดับทั้งใบ ขอวิญญาณแม่สู่ห้วงสรวงสวรรค์ อันเป็นวันพ้นทุกข์จะสุขได้ จิตพักผ่อนนอนพักกายสบายใจ ด้วยอาลัยสู่สวรรค์ชั้นวิมาน จากลูกๆหลานๆด้วยความอาลัยยิ่ง
ครับ